เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง คุณนักวาดครับ ช่วยเปิดรับ commission หน่อยโดยคุณนักเขียน Chaleeisis ตอนที่ 7 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าอีบุ๊กก็ลองติดต่อสอบถามคนที่เขียนไปได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน แอปเปิลอบเนย
แน่ใจนะว่าอยู่คนเดียวได้
นะไม่เป็นไรหรอก เจลกลับเถอะ อยู่ด้วยกันมาทั้งวัน
ถ้าไม่ไหวหรือเป็นอะไรก็ต้องบอกนะ รีบโทรหากูเลย
รู้แล้วนะ เจลก็ขับรถกลับบ้านดีๆโบกมือลาเพื่อนรักก่อนจะปิดประตูลงแล้วกลับมานั่งที่โซฟา
แล้วเจอกัน
สายตากวาดมองไปรอบๆห้องที่ดูโล่งไปเยอะเลย ผมให้พ่อมาเคลียร์เรื่องอักให้3 วันก่อน ตอนนี้เขาออกไปจากที่นี่และคืนกุญแจมาให้แล้วครับ พ่อเล่นยาแรงเลยล่ะ บอกว่าจะแจ้งความ และเพราะแบบนั้นล่ะ อักจึงยอมรามือแล้วก็ออกไปจากห้องแต่โดยดี เจลมาอยู่กับผมตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง จนวันนี้ที่เขาต้องกลับห้องของตัวเอง ถึงเวลาใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วนะ คือเมื่อคืนก่อนตอนที่เพิ่งซื้อคอนโด ผมก็อยู่คนเดียวถึงแม้ว่าจะคบอยู่กับอักก็ตาม แต่ถึงเมื่อก่อนจะเคยอยู่คนเดียวแต่ว่าตอนที่มีคนมาอยู่ด้วยมันก็นานมากกว่า คิดว่าต้องใช้เวลาถึงจะเคยชินและผ่านพ้นมันไปได้ ถ้าหาอะไรทำมันก็อาจจะช่วยลดทอนความฟุ้งซ่านในจิตใจไปได้เยอะเหมือนกัน คิดแบบนั้นก็หยิบโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานดีกว่า ผมพักมาหลายวัน ถึงจะเขียนนิยายบ้างก็จริง แต่ก็ยังไม่ได้ทำการ rewrite เลย ขั้นตอนที่ตัวผมเองก็มองว่าเป็นคำสาป การ rewrite เป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนิยายที่ต้องอ่านจะเป็นนิยายที่เราเป็นคนเขียนเองก็ตาม ผมไม่ชอบการ rewrite แต่หน้าที่นี้ยังไงก็ต้องเป็นของนักเขียนไม่ใช่นักพิสูจน์อักษร คน proof เขาอาจจะแก้คำผิดหรือส่วนอื่นๆที่ผิดพลาดในนิยายได้ แต่เรื่องของการปรับสำนวนหรือเนื้อหาที่มันอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลก็ต้องเป็นหน้าที่ของนักเขียนที่ทำการแก้ไข เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ผมไม่ชอบมันเอาซะเลย ปิ๊งป่อง ใครมาแล้วเนี่ย ผมลุกจากโซฟาแล้วส่องเข้าที่ตาแมว พอรู้ว่าเป็นใครจึงได้เปิดประตู ว่าไงพราว เลิกเรียนแล้วเหรอ ใช่ครับ เพิ่งเลิกเรียน แล้วมีอะไรหรือเปล่า คุณน้าชอบแอปเปิลไหมครับ มีทั้งแอปเปิลแดงและเขียว ก็กินได้นะแอปเปิล ว่าแต่คุณมาถามทำไมอ่ะ คือว่าพี่พริวส่งแอปเปิลของสวนแฟนเขามาให้ครับ แต่ว่าส่งมาเยอะมาก ส่งมาตั้งหลายลัง ลำพังผมคนเดียวกินไม่หมด นี่เอาไปแบ่งเพื่อนๆแล้วก็ยังเหลือเยอะอยู่ดี ก็เลยอยากแบ่งมาให้คุณน้าด้วย ได้สิ ขอบใจมากเลยนะ ผมรับกล่องใส่แอปเปิลเข้ามา แล้วนี่คุณจะทำอะไรว่างหรือเปล่า ว่าจะเล่นเกมไหมครับ หรือไม่ก็หาดู stream ไปเรื่อยๆ สนใจนั่งเล่นในห้องพี่มะ เจลเพิ่งกลับไป พี่ก็ว่าจะทำงานแต่ยังไม่ได้ทำใจที่ต้องอยู่คนเดียวเลย ถ้าไม่รบกวนคุณนะครับ ไม่หรอก เข้ามาสิ ว่าแล้วผมก็เดินนำร่างสูงกลับเข้ามาในห้อง พราวเดินตามมาก็จะทำตัวเลิ่กลั่กเหมือนไม่รู้ว่าตัวเองควรอยู่ตรงไหน ตลกท่าทีของพราวจริงๆ เห็นบุคลิกเหมือนเป็นคนเท่แบบนั้น แต่เขามีมุมแปลกๆเหมือนไม่ใช่เขายังไงอย่างนั้นเลย ยิ่งถ้าเป็นช่วงนั่งสุมกันเพื่อเล่นเกมกับแก๊งเพื่อนก็คือโวยวายเก่งสุดๆ แต่เวลาที่อยู่กับผม เขาจะดูใจเย็นเป็นคนที่พึ่งพาได้สุดๆไปเลย แล้วอีกอย่างที่เพิ่งมารู้จักกันที่เมื่อวานก่อน ได้ค้างที่ห้องของเขา เจ้าตัวทำอาหารอร่อยนะครับ อร่อยแบบไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้ ข้าวต้มกุ้งของพราวคืออร่อยสุดๆไปเลย นั่งที่โซฟาก็ได้นะคุณ ครับ เขารับคำก่อนจะนั่งลงที่โซฟาตัวเล็ก คุณนะกำลังจะทำงานเหรอครับ ใช่ ว่าจะเขียนนิยายหน่อย เดี๋ยวพี่ต้อง rewrite นิยายด้วย rewrite นิยายที่เป็นการแก้ไขงานใช่ไหมครับ อืม ไม่ได้อยากทำหรอกนะ เพราะมันเหนื่อย แต่จะเลี่ยงไม่ทำก็ไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้อัพสักที เอ่ยบอกก็จะหยิบแอปเปิลลูกสวยขึ้นมาดู สวยๆทั้งนั้น แต่ปกติพี่ไม่ค่อยกินแอปเปิลเขียวเท่าไหร่ มันเปรี้ยว ไม่ค่อยถูกปากนะ ผมทำอะไรให้กินไหมครับ อะไร จะเรียกว่าเป็นขนมก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวผมเอากลับไปทำที่ห้อง ใช้ครัวห้องพี่ก็ได้ พราวจะทำให้กินแล้วยังต้องลำบากทำในห้องตัวเองอีก เอางั้นก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวผมกลับไปหยิบของที่ห้องก่อนนะครับ เจ้าเด็กว่าพลางเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ความจริงมีเขาวนเวียนอยู่ใกล้ๆก็เหมือนตัวเองมีน้องชายเหมือนกันนะ อยู่ด้วยก็คลายเหงาคลายเศร้าไปได้เยอะ ผมหยิบโน้ตบุ๊กก่อนเดินมานั่งที่เคาน์เตอร์บาร์ที่กั้นโซนครัว อยากรู้จริงๆว่าเขาจะทำอะไรให้กิน ขนมอะไรที่ทำจากแอปเปิลกัน จะเป็นพวกพายไหมนะ ห้องผมมีเตาอบแต่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะตัวเองทำอาหารไม่เป็น ส่วนมากจะสั่งอาหารจากข้างนอกมาหรือไม่ก็ฝากท้องกับพวกอาหารสำเร็จรูปทั้งหลาย แต่พอมาเจอคนทำอาหารอร่อยก็อยากมีโอกาสได้กินอย่างอื่นด้วย ข้าวต้มกุ้งยังอร่อยเลย ถ้าเป็นกับข้าวอย่างอื่นล่ะจะเป็นยังไง ผ่านไปได้สักแป๊บร่างสูงก็กลับมาพร้อมกับตะกร้าใบเล็กๆ ในนั้นมีโหลแก้วใส่อะไรเอาไว้หลายอย่าง ผมมองพราวที่เลือกแอปเปิลเขียวไปล้างก็จะหยิบมีดมาปอกเปลือก ตอนนี้เหมือนตัวเองกำลังมีเชฟส่วนตัวเลยล่ะ แถมได้นั่งดูการทำอาหารอย่างใกล้ชิดด้วย ผมพิมพ์นิยายไปพลางมองสิ่งที่พราวกำลังทำอยู่เป็นระยะ สวัสดีนะครับคุณลูกค้า วันนี้เชฟพราวจะทำขนมสุดอร่อยที่ทำจากแอปเปิลให้ทานนะครับ ผมหลุดขำทันทีเมื่อได้ยินอะไรแบบนั้น รับบทเชฟท่านหนึ่งเหรอ ผมเป็นเชฟที่คิวทองมากเลยนะครับคุณลูกค้า เจ้าตัวยิ้มให้ก่อนจะวางแอปเปิลที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วไว้บนจาน เรามีวัตถุดิบชั้นยอดอย่างแอปเปิลเขียวจากสวนของบ้านพี่สะใภ้ของผมเอง เราจะทำการปอกเปลือกแอปเปิลแล้วควักไส้ด้านในออกมาแบบนี้ คว้านำเมล็ดออกจนหมดเลยนะครับ แล้วยังไงต่อครับคุณเชฟ พอเราคว้านออกแล้วลักษณะของน้องก็จะเป็นแบบนี้ มือเรียวยกแอปเปิลที่โดนเจาะรูให้ดู แต่เราต้องระวังตอนคว้านไม่ให้มันทะลุออกด้านล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่เครื่องปรุงลงไป ทำเหมือนพวกแอปเปิลยัดไส้เหรอ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงครับ พราวหยิบหม้อขึ้นไปตั้งไฟอ่อนเอาไว้รอ ก่อนที่เราจะทำส่วนเครื่องปรุง ก็ต้องตั้งหม้อน้ำเอาไว้รอนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องเอาไปนึ่ง คล่องแคล่วมากเลยอะชอบทำอาหารเหรอ ชอบครับ แต่ระหว่างอาหารกับขนมก็ชอบทำขนมมากกว่า เคยคิดด้วยว่าระหว่างเรียนศิลปกรรมกับเรียนหัตถกรรมจะเลือกอันไหนดี แต่สุดท้ายก็เลือกเรียนศิลปกรรม แปลว่าชอบวาดรูปมากกว่า มาคิดได้ตอนที่ทำคุกกี้ไปจีบสาว แต่ว่าขนมน่ะเอาไว้ทำให้คนที่รู้สึกว่าพิเศษก็พอครับ พราวเนี่ยเขาพราวสมชื่อจริงๆ การเลือกใช้คำพูดหรืออะไรดูมีความหมายแฝงเต็มไปหมด ตัวผมที่โตจนอายุเท่านี้ รู้ดีในความหมายของสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันที่ตัวเองได้ชิมขนมที่เขาทำ แต่คิดอีกอย่างคือเขาอาจจะอยากให้ผมกินแอปเปิลเขียวได้อย่างง่ายๆ หรือไม่ก็คง มองว่าผมเป็นพี่ชายข้างห้องที่น่าสงสารคนหนึ่งก็ได้นะ มาคิดดูแล้วก็น่าสงสารมากอยู่ แล้วทำยังไงต่อหึเราจะนำน้ำตาลทรายมาผสมรวมกับผงซินนามอนครับ คนให้เข้ากันแล้วหยอดเข้าไปตรงกลางของแอปเปิล จากนั้นก็ปาดเนยใส่ลงไปเป็นอย่างสุดท้าย แล้วก็เอาไปนึ่ง ใช่ครับ เขารับคำก่อนจะหยิบแอปเปิลทั้งสองลูกไปนึ่งในหม้อที่ตั้งเตรียมเอาไว้ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างนั้นคุณลูกค้าก็ทำงานต่อได้ครับ พร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวผมจะจัดใส่จานให้เอง ผมเริ่มทำงานของตัวเองต่อส่วนพราวก็เก็บเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ครัวไปเรื่อย เห็นแบบนั้นนะแต่มีความเป็นพ่อบ้านสูงสุดๆเลยนะครับ ผ่านไปได้สักพัก ฝาหม้อที่ถูกปิดไว้ตอนแรกก็เปิดออกกลิ่นหอมของเนยโชยเข้ามาทันที พราวจัดแอปเปิลใส่จานก่อนจะหยิบผงซินนามอนมาโรยด้านบนแล้วยกมาวางตรงหน้า ดูน่ากินมาก นี่เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าแอปเปิลอบเนยครับ มือเรียวส่งช้อนกับส้อมให้ คุณลูกค้าลองชิมนะครับ ได้เลย ผมตัดแอปเปิลเป็นคำเล็กๆก่อนส่งเข้าปาก อืม อร่อยจัง มีกลิ่นเนยแต่ยังรู้ว่าเป็นรสชาติของแอปเปิลอยู่ ความหวานลดทอนความเปรี้ยวไปได้เยอะเลย อร่อยก็กินเยอะๆนะครับ เจ้าตัวเอ่ยก็จะตักแอปเปิลกินบ้าง ได้ยินคุณลูกค้าชมว่าอร่อย เชฟก็ดีใจ ขอบคุณนะเชฟพราว ด้วยความยินดีครับ รอยยิ้มแป้นของร่างสูงทำให้วันเปื่อยๆดูมีอะไรขึ้นมาบ้างทันที คิดถูกแล้วที่ชวนเขาให้มานั่งเล่นที่ห้องด้วยกัน แถมพราวยังใจดีทำขนมให้กินด้วย สงสัยผมจะต้องหาทางขอร้องให้เขาทำอะไรให้กินบ่อยๆแล้วล่ะ หรือเราจะวางแผนซื้อของสดมาไว้ก่อนแล้วบอกเจ้าตัวว่าเออเนี่ย พี่ซื้อของสดมาแต่ไม่รู้จะทำอะไรดี พราวสนใจมาทำอะไรกินเป็นเพื่อนพี่ไหม ผมว่าน่าจะได้นะแผนการเนี้ยพราว ครับ ปกติทำอาหารกินเองไหม หรือว่าซื้อตลอด ทำเองบ่อยอยู่นะครับ แต่ถ้ารีบมากๆ หรือเวลาที่พวกของสดในห้องหมดก็ไปหาข้าวกินข้างนอก พราวเลิกคิ้วมองด้วยความสงสัย ทำไมล่ะครับ คุณน้าอยากกินกับข้าวฝีมือเชฟพราวเหรอ ก็คุณทำอาหารอร่อยอะ พี่ยังติดใจข้าวต้มกุ้งของคุณไม่หายเลย แล้วแอปเปิลอบเนยนี่ก็ด้วย ดีใจนะครับที่รสถูกปาก เอาไว้ถ้าผมทำกับข้าวกินเองเมื่อไหร่ จะแบ่งใส่ปิ่นโตมาส่งให้ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกพราวต้องซื้อของสดเองแล้วมาทำเองอีก พี่จะเอาแต่กินได้ยังไง งั้นเอางี้มา พี่เป็นคนออกค่ากับข้าวให้เอง แล้วถ้าพราวทำมากินก็ค่อยแบ่งมาให้พี่ จะดีเหรอครับ อืม เอาไหมล่ะ เชฟพราว ผมเท้าคางมองอีกฝ่าย แต่ไม่ต้องทำมาทุกวันหรอกนะ ถ้าวันไหนทำก็ทำแบบนั้นไหม งั้นวันนี้ถ้าคุณน้าทำงานเสร็จ เราไปซื้อของสดกันไหมครับ ผมพยักหน้ารับรัวๆ ก่อนจะยื่นกำปั้นไปตรงหน้าเขา อืม พราวจะเป็นเชฟจำเป็นให้พี่ เดี๋ยวไหม เดี๋ยวครับ เขารับคำพลางยื่นกำปั้นเข้ามาชนกับผม เยี่ยมเลย ดีจัง ไม่ต้องวางแผนก็ตกลงกันได้ เป็นโชคดีของผมแล้วล่ะที่จะมีคนทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน ผมนั่งเขียนนิยายของตัวเองต่ออย่างอารมณ์ดีพลางกินแอปเปิลอบเนยไปเรื่อยๆ จนหมด เราสองคนย้ายมานั่งที่โซฟา ผมทำงานพราวนั่งเล่นเกม ดูอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อย ตอนนี้เกือบ5 โมงแล้ว อีกสักพักเลยนะกว่าผมจะจัดงานของตัวเองเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณบีพราวก็จะเปิด F ปกสำเร็จด้วย ผมหมายมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากว่าตัวเองจะต้องได้มันมาครอบครอง รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเลยฮะ คุณน้าครับ ว่าไง ขอถามได้ไหมครับว่านิยายที่คุณน้าเขียนมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร พี่เขียนแนว Slice of Life ไว้ทำงานทั่วไปนี่ล่ะ ความจริงปีนี้มีหลายโปรเจกต์ที่อยากเขียน แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะไหวไหม คุณน้าทำเองหมดเลยเหรอครับ หรือว่าส่งสำนักพิมพ์ ทั้งคู่ มีที่ต้องส่งสำนักพิมพ์ แต่ deadline เป็นช่วงกลางปี พี่ยังมีเวลาปั่นอีกเยอะ กว่าจะได้แต่ละงาน เหนื่อยน่าดูเลยนะครับ เหนื่อยสุดตอน rewrite นั่นล่ะ ถ้าเขียนไปเรื่อยๆ พี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ คงเพราะมันเป็นงานที่เราชอบด้วยล่ะ มันก็เลยเขียนไปได้เรื่อยๆ ผมเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ แต่ว่าคุณน้าลองแกล้งจิ้มๆตรงนี้ให้หน่อย เจ้าตัวส่งหน้าจอโทรศัพท์มาให้ มันเป็นหน้าสุ่ม skin ใหม่ในร้านค้า ถือว่าเป็นค่าจ้างที่ผมทำขนมให้คุณน้ากินก็ได้ ค่าจ้างไม่เท่าไหร่เลยนี่ ผมจิ้มนิ้วเพื่อสุ่ม skin ให้พราว ไม่กี่วินาทีต่อมา เขาก็ทำตาโตมองจอค้างไปเลย เนี่ย ลูกรักพระเจ้าชัดๆ เจ้าตัวมองผมสลับกับจอโทรศัพท์ ส่วนผมน่ะลูกชัง กดเองเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ ได้ skin แล้วก็นั่งเล่นไป อีกพักนั่นลางานของพี่ถึงจะเสร็จ ผมอวดเพื่อนก่อน ผมส่ายหัวอย่างเอ็นดูเจ้าเด็ก ช่องว่างระหว่างอายุ 5 ปีของเรา บางทีมันก็ดูเหมือนไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น ไม่รู้ว่าเวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับคนอื่นพราวเป็นคนยังไง แต่ตอนที่อยู่กับผมเขาก็เป็นอย่างที่เห็น ยิ้มเก่ง บางทีก็ใจดีกับอะไรง่ายๆ คิดอะไรก็แสดงออกมาให้หมดให้ได้รับรู้ คิดเหมือนกันนะครับว่าช่วงเวลายากลำบากที่คิดว่าต้องเผชิญคนเดียว เผชิญคนเดียวในตอนแรกคงมีเพื่อนร่วมทางมาช่วยแบ่งเบามันไปแล้วล่ะ หวังว่าเราสองคนจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันไปได้เรื่อยๆ ถ้ามองตามความจริงคือ ได้รู้จักกันได้ไม่นาน ยังไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำ แต่มันเป็นช่วงเวลาไม่ถึงเดือนที่เหมือนได้เข้าไปในพื้นที่ของกันและกัน ผมไม่เคยมีความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้ผมไว้ใจพราว ไว้ใจถึงขนาดที่มองว่าเขาเป็นน้องที่เราสามารถพึ่งพาได้คนหนึ่ง หากเป็นพราวที่เจอกับปัญหาวุ่นวายในชีวิตแล้วต้องร้องขอความช่วยเหลือจากผม ผมก็ยินดีจะช่วยอย่างไม่คิดอะไร ผมจะเป็นพี่ข้างห้องที่เขารู้สึกว่า ดีจังเลยที่มีพี่คนนี้ หวังว่าตัวเองจะเป็นที่พึ่งให้เขาได้บ้างเหมือนกันนะ เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 7 นะครับ
อุยตาชวนกันมากินขนมที่บ้านชวนกันมานั่งเล่นในห้องด้วยทำขนมให้กันกินด้วยล่าสุดชวนทำกับข้าวแล้วด้วย แล้วต่อไปจะชวนทำอะไรกันนะ เอ้ย คงจะชวนกันซักผ้าอะไรพวกนี้ละมั้ง
ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคนที่เขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ตอนนี้นิยายเรื่องนี้เปิด pre-order อยู่นะ ใครสนใจก็รีบเลยด่วน มีจำนวนจำกัดนะครับ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากน้อง สมัยนะครับ สวัสดีค่ะเฮีย สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้เฮียมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ดูช่องเบ้ไปนานๆอย่าเพิ่งรีบป่วยกันซะก่อนละเล่นน้ำอ่ะก็ แบบมีขอบเขตนะโอเคป่ะ ไปดูคอมเมนต์ที่สองจากน้องลาลูน่านะ ตื่นมาเจอเรื่องให้เครียดแต่เช้าเลย แต่พออาบน้ำเสร็จแล้วมานั่งแต่งหน้า เปิดฟังเสียงเบ้อ่านนิยายแล้วทำให้เรายิ้มได้เลย จริงป้าถ่ายรูปส่งมาให้ดูมั่งดิ <laughs> ถ่ายรูปตอนนั่งฟังนิยายแล้วยิ้มส่งมาให้ดูมั่งดิได้ปะ ขอดูหน่อยนะ ไปดูคอมเมนต์ที่สามเป็นเจ้าน้องอิ๋วนะครับ เจ้าเด็กพราวนี่นะ เอาใจเก่งเป็นห่วงเก่ง ก็พี่เขาน่ารักนี่นะทำไงได้ ใช่ ล่าสุดก็ทำขนมจะทำกับข้าวให้กินกันแล้วดูดิ ไม่รู้จะกินกันต่อหรือเปล่า โอ้ยไม่ใช่ มันเร็วเกิน <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่สี่จากน้องเลิฟเลิฟครับนะครับพราวเขาชอบของเขาอะนะ มันเอาใจใส่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนครับ มีเหตุผลนะ มีเหตุผล ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายคลิปจากน้องสุกัญญานะ ชอบจังเสียงเบ้ฟังแล้วไม่รู้เบื่อชอบ จริงเปล่า ให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไปเหอะ
รู้งี้ก็ดีใจเนี่ยรู้ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีใจนะ ขอให้มันเป็นแบบนี้ตลอดแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววาตานาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแป๊ว
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด